SmartTime Stories สวัสดิกะ สัญลักษณ์แห่งโชคดี หรือสัญลักษณ์แห่งความมืด มันคือสัญลักษณ์ที่ปรากฏในวัดฮินดู ในศาลาพุทธ บนผนังโบราณสถานในยุโรป แต่ก็เป็นสัญลักษณ์เดียวกับที่ผู้คนนึกถึง เมื่อพูดถึงความโหดร้ายของพรรคนาซี แล้วจริงๆแล้ว สวัสดิกะคืออะไรกันแน่ สวัสดิกะ สัญลักษณ์ที่มีรูปลักษณ์เรียบง่าย กากบาทที่งอปลายทั้งสี่ไปในทิศทางเดียวกัน แต่เบื้องหลังเส้นสายเหล่านั้น กลับมีน้ำหนักทางวัฒนธรรม จิตวิญญาณ และการเมืองที่หนักหนาสาหัสที่สุดอันหนึ่งของมนุษยชาติ ในตอนนี้เราจะเดินทางย้อนเวลาไปนับพันปี เพื่อสำรวจต้นกำเนิดของสัญลักษณ์นี้ในโลกโบราณ ข้ามพรมแดนจากชมพูทวีป สู่เอเชียตะวันออก ตะวันออกกลาง และยุโรป จนกระทั่งมันกลายเป็นตราแห่งลัทธิสุดโต่งในคริสตศตวรรษที่ 20 และส่งผลกระทบต่อโลกทั้งใบจนถึงปัจจุบัน จุดกำเนิดจากสวรรค์คำว่า สวัสติ และโลกโบราณ ลองหลับตาแล้วจินตนาการ เสียงสวดจากวิหารในอินเดียโบราณดังแว่วมาเบาๆ ควันธูปลอยขึ้นอย่างสงบ ผู้คนวาดสัญลักษณ์ลงบนพื้นด้วยแป้งข้าว สัญลักษณ์ที่เรียบง่าย กากบาทที่ปลายงอทั้งสี่ ถูกวางไว้หน้าประตูทุกบ้าน นี่คือ สวัสดิกะ และนี่คือเรื่องราวของมัน ตั้งแต่แรกเริ่ม คำว่า สวัสดิกะ ไม่ได้เป็นเพียงชื่อที่เรียกรูปทรงหนึ่ง มันมีรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤตสวัสติ แปลว่า ความดีงาม ความสงบสุข หรือโชคดี ประกอบด้วยคำว่า สุ แปลว่า ดีงาม อสติ แปลว่า การดำรงอยู่ รวมกันแปลว่า การดำรงอยู่อย่างดีงาม เมื่อเติมกะเข้าไปในท้ายคำ ก็กลายเป็น สวัสดิกะ หมายถึง สิ่งที่นำมาซึ่งโชคดี ความเจริญ และความเป็นสิริมงคล นี่ไม่ใช่แค่คำ แต่มันคือหลักปรัชญาที่อยู่เบื้องหลังชีวิตคนอินเดีย มานับพันปี สวัสดิกะในศาสนาฮินดู พลังแห่งจักรวาล ในศาสนาฮินดู สวัสดิกะ ถือเป็นสัญลักษณ์สำคัญของความมั่นคง และการเคลื่อนไหวที่สมดุลของจักรวาล มักปรากฏร่วมกับเทพพระวิษณุ เทพผู้ค้ำจุนโลก เพราะสวัสดิกะคือสัญลักษณ์ของพลังที่หมุนวน คล้ายยวงล้อแห่งการสร้าง การรักษาและการทำลาย เป็นลมหายใจของจักรวาล ที่ไม่มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบ สวัสดิกะในเวอร์ชั่นที่หมุนตามเข็มนาฬิกา จึงกลายเป็นเครื่องหมายแห่งความโชคดี ความสว่าง และการเริ่มต้นใหม่ สวัสดิกะในพุทธศาสนา แสงธรรมแห่งปัญญา เมื่อพระพุทธศาสนาเผยแผ่ออกไปทางตะวันออก สวัสดิกะก็ตามไปด้วย ในพุทธศาสนามหายาน โดยเฉพาะในจีน ญี่ปุ่น เกาหลี และทิเบต สวัสดิกะมักปรากฏอยู่บนฝ่ามือของพระพุทธรูป หรือที่หน้าอกขององค์พระพุทธเจ้า ในที่นี้ มันไม่ใช่แค่เครื่องหมายมงคล แต่เป็นสัญลักษณ์ของธรรมจักร หรืออริยสัจวงล้อแห่งคำสอนที่หมุนไม่หยุด บ่งบอกถึงปัญญาการรู้แจ้ง และทางหลุดพ้นจากความทุกข์แม้ในปัจจุบัน แผนที่ของญี่ปุ่นหรือจีน ยังใช้สัญลักษณ์แทนตำแหน่งของวัดพุทธอยู่เสมอ สวัสดิกะในศาสนาเชน สัญลักษณ์ของวัฏจักร และการหลุดพ้นในศาสนาเชน ซึ่งกำเนิดร่วมยุคกับพุทธและฮินดู สวัสดิกะมีความหมายเฉพาะตัวที่ลึกซึ้งไม่แพ้กัน มันแทนสี่สถานะของชีวิต ที่สิ่งมีชีวิตเวียนว่ายอยู่ตลอดเวลา เทพเจ้า มนุษย์ สัตว์นรก วิญญาณเร่ร่อน สัญลักษณ์นี้ จึงไม่ใช่แค่เรื่องดีหรือร้าย แต่มันเตือนให้ผู้ศรัทธาตระหนักถึงผลของกรรม และเส้นทางสู่การหลุดพ้นจากวัฏฏะสงสาร เส้นสายที่หมุนไม่รู้จบ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับสวัสดิกะคือ ไม่ว่ามันจะหมุนซ้ายหรือขวา ตาม หรือทวนเข็มนาฬิกา มันล้วนแสดงถึงการเคลื่อนไหวที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในศิลปะของฮินดู สวัสดิกะตามเข็มนาฬิกา หมายความว่า ความเป็นมงคล ความสร้างสรรค์ สวัสดิกะทวนเข็มนาฬิกาหมายความว่า พลังของการทำลายและเปลี่ยนแปลง แต่ทั้งสองฝั่งก็ยังอยู่ในวงจรเดียวกัน เปรียบได้กับกลางวันกลางคืน การเกิด ความตาย ความสุข ความทุกข์ ทั้งหมดคือ การหมุนของชีวิต สวัสดิกะในชีวิตประจำวันของผู้คน หากคุณไปเยือนอินเดียวันนี้ไม่ยากเลยที่จะพบสวัสดิกะในชีวิตประจำวันที่หน้าร้านค้าเล็กๆ ที่รถสามล้อ หรือแม้แต่บนกล่องของขวัญ เด็กอินเดียหลายคนยังวาดสวัสดิกะก่อนเริ่มทำการบ้าน ชาวบ้านวาดมันบนก้อนหินในไร่นา เพื่ออธิษฐานขอฝน เพราะสำหรับพวกเขา สวัสดิกะไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ทางศาสนา แต่มันคือสิ่งที่คุ้มครอง สิ่งที่ให้พลัง และสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจมานานนับพันปี แล้ววันหนึ่งมันจะถูกเปลี่ยนความหมายไป โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้สร้างมันเลยแม้แต่น้อย แต่สวัสดิกะไม่ได้ปรากฏแค่ในเอเชียเท่านั้น มันข้ามทะเลทราย ข้ามภูเขา ไปถึงโลกอีกฟาก ในยุโรปโบราณ เราพบมันในเครื่องปั้นดินเผา ในกรีก โรมัน ไวกิ้ง และเผ่าเคล มันอาจแทนดวงอาทิตย์ พลังชีวิต หรือความเป็นนิรันดร์ในตะวันออกกลาง มันอยู่ในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ในอเมริกากลาง มันโผล่ในลวดลายของชนเผ่ามายา ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่มีใครสอนใคร ไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีการล่าอาณานิคม มีเพียงสิ่งเดียวที่เหมือนกันคือความรู้สึกว่า นี่คือพลังบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่ามนุษย์ศตวรรษที่ 19 ยุคแห่งการขุดค้น นักโบราณคดีชาวยุโรป ค้นพบสวัสดิกะในอินเดีย สวัสดิกะคือ สิ่งลึกลับจากโลกตะวันออก คือเครื่องหมายของอารยชน และคือภาพแทนของความรุ่งเรืองที่โลกยุคใหม่ ยังไม่มีใครรู้ว่า อีกไม่กี่สิบปีต่อมา มันจะกลายเป็นตราแห่งหายนะ ในศตวรรษที่ 20 โลกกำลังเปลี่ยน ทวีปยุโรปที่เคยรุ่งโรจน์จากการปฏิวัติอุตสาหกรรมกำลังเดินเข้าสู่ยุคแห่งความหวาดกลัว ความสิ้นหวังและความเกลียดชัง เยอรมนี แพ้สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ลา เศรษฐกิจพังพินาศ ประชาชนยากไร้ และคนทั้งประเทศกำลังมองหาความหวังใหม่ในจังหวะที่อ่อนแอที่สุดของประวัติศาสตร์ ชายคนหนึ่งก็ก้าวขึ้นมา พร้อมกับสัญลักษณ์ที่คนทั้งโลกจะไม่มีวันลืม ปี 1920 พรรคกรรมกรชาตินิยมสังคมนิยมเยอรมันหรือพรรคนาซีกำลังเติบโตจากกลุ่มคนเล็กๆ ที่ไม่พอใจกับระเบียบโลกใหม่ ผู้นำของพรรคคืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ ชายผู้มีพรสวรรค์ในการใช้สัญลักษณ์เพื่อสร้างเรื่องเล่าที่ปลุกเร้าอารมณ์ของคนทั้งชาติ และเขาเลือกสวัสดิกะเป็นศูนย์กลางของเรื่องเล่านั้น ฮิตเลอร์ไม่ได้คิดค้นสวัสดิกะขึ้นมาเอง เขาเห็นมันบนผนังวิหารเก่า เห็นในงานออกแบบของยุโรป ยุควิกตอเรีย และเข้าใจว่าสัญลักษณ์นี้เคยถูกเชื่อมโยงกับเผ่าอารยัน เผ่าที่เขาเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของชนชั้นสูงในยุโรป เขาจึงใช้มัน เปลี่ยนความหมายจากโชคดีและศรัทธาให้กลายเป็น พลังเลือดบริสุทธิ์ของเยอรมัน สวัสดิกะของฮิตเลอร์ หมุนตามเข็มนาฬิกา พิมพ์ด้วยสีดำเข้ม บนวงกลมขาว พื้นหลังสีแดง มันดูเรียบง่ายชัดเจน และน่ากลัวอย่างยิ่ง มันคือโลโก้ของลัทธิสุดโต่ง คือธงที่ปลุกอารมณ์กลุ่มชน และค่อยๆ เปลี่ยนจากเพียงเครื่องหมายไปสู่อาวุธทางอุดมการณ์ภายใต้ธงสวัสดิกะ เยอรมนีเริ่มเดินหน้าสู่ความมืด เกิดการบิดเบือน แนวคิดวิทยาศาสตร์ สร้างทฤษฎี เหยียดเชื้อชาติ และดำเนินการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ที่โหดเหี้ยมที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ชาวยิว โรมานี คนพิการ ผู้รักร่วมเพศ และศัตรูทางการเมือง ถูกจับกุมทรมาน และสังหารหมู่ ค่ายกักกัน เช่นอัลชวิส เทรเบลิงกา และดาเขา เต็มไปด้วยศพและธงสวัสดิกะที่ปลิวไสวอยู่เบื้องหลัง เด็กๆโตขึ้นภายใต้ธงนั้น เรียนรู้ว่าพวกเราเหนือกว่า และถูกสอนให้เชื่อว่า ใครก็ตามที่ไม่ใช่เราคือศัตรู สวัสดิกะไม่ได้อยู่แค่ในธง แต่มันแทรกซึมอยู่ในทุกสิ่ง บนเหรียญ บนตราตำรวจ บนโรงเรียนหนังสือเรียน บนเครื่องแบบ ทหารเด็ก เยาวชน กระทั่งในแบบฝึกหัดของเด็กอนุบาล สัญลักษณ์นี้กลายเป็นโลโก้ของรัฐเผด็จการ เป็นเครื่องหมายที่ทำให้คนจำนวนมากศรัทธา และคนจำนวนมากหวาดกลัว ช่วงปี 1933 ถึง 1945 คือช่วงเวลาที่สวัสดิกะเปลี่ยนสถานะจากสัญลักษณ์ทางศาสนา กลายเป็นตราประทับแห่งฝันร้าย คนทั้งโลกเริ่มจดจำมันในแบบเดียวกัน ไม่ใช่โชคดี ไม่ใช่ธรรมะ แต่คือความตาย เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองจบลง และภาพจากค่ายกักกันถูกเปิดเผย สวัสดิกะก็ถูกตีตราอย่างถาวรว่า สัญลักษณ์แห่งปีศาจ สิ่งที่น่าเศร้าคือ ในขณะที่ฮิตเลอร์ใช้สวัสดิกะเพื่อสร้างความเกลียดชังผู้คนอีกหลายล้าน กำลังวาดสวัสดิกะด้วยความศรัทธา ในอินเดีย หลังสงครามโลกครั้งที่2โลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในเยอรมนี สวัสดิกะกลายเป็นสิ่งต้องห้าม ในตะวันตกมันกลายเป็นคำต้องห้าม ภาพต้องห้าม แม้จะอยู่ในงานศิลป์หรือเกม แต่ในตะวันออก อินเดีย ญี่ปุ่น ไทย จีน สวัสดิกะยังคงอยู่บนวัด บนพระพุทธรูป บนผืนผ้าในงานมงคล ผู้คนที่นี่ต้องเผชิญความเข้าใจผิดจากโลกภายนอก ต้องอธิบายว่า นี่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของฮิตเลอร์ นี่คือสัญลักษณ์ของสันติภาพ โลกจึงต้องเริ่มถามตัวเองว่าเราจะตัดสินสัญลักษณ์จากรูปร่างหรือจากเรื่องราวของมัน ถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้ กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามช่อง SmartTime Stories ด้วยนะคะ